สวัสดีค่ะคุณณัฐพลคะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐพลได้ยินไหมคะ
คุณณัฐพลคะ
ครับก็ราคาน้ำมันดิบล่าสุดก็ปรับตัว
ค่ะ
ค่ะ
ลดลงค่อนข้างมากนะครับตัว
ค่ะ
WTI ที่สหรัฐก็ลดลงไป1เหรียญ17เซนต์นะครับเบรนท์ฝั่งลอนดอนก็ลดลงไป1เหรียญ88เซนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ล่าสุดตอนนี้เบรนท์อยู่ที่108เหรียญ19เซนต์นะครับปิดเมื่อคืนนี้นะครับสาเหตุที่ย่อตัวลงเนี่ยก็มาจากด้านของความตึงเครียดในซีเรียที่เริ่มคลี่คลายลงนะครับ
อืม
ก็หลังจากที่ทางด้านของรัสเซียแล้วก็อังกฤษฝรั่งเศสจีนก็มีข้อตกลงกับทางด้านสหรัฐนะครับโดยที่มีการร่างมติกันที่จะทำลายคลังอาวุธเคมีของซีเรียภายในกลางปีหน้านะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้โอกาสที่สหรัฐจะเข้าไปบุกถล่มในส่วนของสถานที่ผลิตอาวุธเคมีเนี่ยก็ลดลงไปนะครับ
ค่ะ
เลยทำให้ตลาดเริ่มคลายความกังวลลงนะครับ
อืมค่ะ
ประกอบกับอีกประเด็นหนึ่งในฝั่งของทางด้านลิเบียนะครับที่กำลังการผลิตน้ำมันดิบได้รับผลกระทบในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมากนะครับตอนนี้ก็อยู่ระดับแค่ประมาณแสนกว่าบาร์เรลต่อวันที่ของเดิมที่อยู่ประมาณล้านกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นมาผลิตอยู่ระดับประมาณ 500,000 แล้วนะครับหลังจากที่ทางบริษัทน้ำมันแห่งชาติของลิเบียได้ออกมาแถลงการณ์นะครับว่าจะมีการซ่อมในส่วนของท่อส่งน้ำมันได้สำเร็จแล้วก็จะกลับมาส่งได้บางส่วนครับ
อืมค่ะประเด็นเรื่องของ QE อันนี้มันกดดันให้ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงเมื่อคืนนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็มีส่วนนะครับตอนนี้ตลาดก็จับตาในส่วนของการประชุมทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็ในวันที่
ค่ะ
17-18 นี้นะครับก็จะติดตามดูนะครับเช่นเดียวกับตลาดอื่นๆตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะครับว่ามีทิศทางว่าจะการลด QE ในช่วงปลายปีนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีการลดจริงเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะมีแรงเทขายออกมาต่อครับ
อืมค่ะแนวโน้มในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้เนี่ยทางไทยออยล์วิเคราะห์ราคาน้ำมันเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับตัวน้ำมันดิบเบรนท์นะครับเรามองก็เป็นกรอบขาลงนะครับอยู่ที่ประมาณ105เหรียญถึง111เหรียญนะครับส่วนตัว
ค่ะ
WTI 102ถึง108ครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์เมื่อวานนี้นี่เป็นไงบ้างคะย่อลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับย่อลงมาตามกันนะครับตัวดูไบก็ลดลงมาประมาณ1เหรียญ30นะครับเบนซินลดลงมา1เหรียญ7เซนต์แล้วก็ดีเซลเหรียญ50นะครับ
ค่ะเมื่อวานค่ะ
ก็เลยทำให้ราคาหน้าปั๊มเมื่อเช้านี้ก็มีการปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
ตัวกลุ่มเบนซินก็ลดลงไป50สตางค์นะครับ E85 30สตางค์ครับ
อือฮึ แต่ปรับลงมาแล้วเนี่ยค่าการตลาดก็ยังสูงกว่า1.50 บาทใช่ไหมคะคุณณัฐพล
ใช่ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักบาท70บาท80นะครับก็เชื่อว่าถ้าเกิดสถานการณ์ของตลาดโลกมีการอ่อนตัวลงต่อเนื่องเนี่ยก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ราคาหน้าปั๊มได้ปรับลดลงอีกครับ
อยู่ที่เท่าไหร่คะ อืม ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็เป็นเรื่องของน้ำมันนะคะยังเป็น ประเด็นเดิมๆอยู่ที่คงจะต้องจับตาไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ QE ก็จะมีผลบ้างเล็กน้อย แต่ว่าที่สำคัญคือวันนี้เองบ้านเราก็ราคาลดลงไปแล้ว 50 สตางค์ต่อลิตรนะคะสำหรับเบนซินกับแก๊สโซฮอล์
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัว E85 นี่ปรับลงไป 30 สตางค์ต่อลิตรนะคะดีเซลคงราคาเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็มีการปรับลดภาษีตัวเก็บของดีเซลเนี่ยนะคะก็ยืดเวลาออกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ อีก 1เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ทำให้ภาษีก็ยังคงต่ำอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อไม่ให้ราคานั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะเรื่องของทองเดี๋ยวจะได้คุยกันในช่วงท้ายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นี่ลงมา350 บาทต่อบาททองคำแล้วก็ในตลาดโลกหลุด
ค่ะ
1,300 ไปแล้วนะคะ
ค่ะกันครู่เดียวค่ะ